ล่าสุดนะคะทางด้านทนายเดชาก็ออกมาฟันธงว่ามีการเตรียมออกหมายจับนักร้องสาวตบทรัพย์บอสพอลช่วงนี้ไปชมคลิปทนายเดชาค่ะ
เมื่อวานนี้จะเล่าให้ฟังผมเจอทนายเขาชื่อทนายอ๋องถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือทนายเก่งอะทนายวิทูลอะไรเก่งๆเนี่ยนะ เนี่ยทนายวิทูลเนี่ยอายุ35ปีเคยนะครับนะ35ปีก็นั่งคุยกันที่ศาลแขวงพระนครใต้ผมอยู่บัลลังก์1ทนายวิทูลอยู่บัลลังก์3ก็นั่งคุยกันตั้งแต่เช้า นะ ก็คุยบอกโอ้ยน้องเก่งแล้วเนี่ยโอ้โหอายุ35ไปทำคดีใหญ่ขนาดนี้ นะครับนะเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีคนมารีดไถลูกความเขาเยอะ นะครับนะเยอะแยะเลยรีดไถแล้วก็นะไอตัวผู้ต้องหาก็คือนายพอเนี่ยเขาก็ได้มีการอัดคลิปเสียงถ่ายวิดีโอถ่ายรูปเก็บหลักฐานมาเยอะแยะมากมายเขารู้ว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาต้องโดนจับ นะครับต้องโดนจับถูกดำเนินคดีเขาก็จะกลับเอาไอ้พวกเนี้ยเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะไว้ไปป้องกันตัวเขาเล่าให้ผมฟังเขาบอกว่าพี่เดมผมมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยผมก็เลยบอกว่าไอ้น้องถ้าเองมีคลิปมีอะไรนะใครไปรีดไถนะทนายความดังนักร้องข้าราชการนักการเมืองมึงแฉให้หมด มันจะทำให้ภาพลักษณ์ของ ทนายผู้ต้องหาดูดีขึ้นและทำให้ภาพลักษณ์ของนายพอดูดีขึ้น ค่ะถึงแม้คุณจะเป็นผู้ต้องหาโกงประชาชนก็ไม่เป็นไรหรอกก็สู้กันไปส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าใครมารีดมาไถพวกมึง นะมึงก็ควรจะแฉผมก็เลยบอกนะบอกให้น้องเขาแฉเยอะแล้วก็รู้สึกวันนี้มั้ง วันนี้และพรุ่งนี้เขานัดหมายจะไปแจ้งความเรื่องกรรโชกก็คนที่เขาจะแจ้งความเนี่ย เท่าที่ผมทราบเนี่ยแม่งจะน่าจะมีแต่สองคนไง คนสองคนนะ แต่ที่แน่ๆที่ผมคุยกับเขาเนี่ยก็คือ ผู้หญิง ที่ไปออกรายการดังๆหลายรายการเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคนนี้โดนแจ้งความแน่นอนน่าจะโดนกรรโชก โดนกรรโชกเสร็จจะโดนข้อหารีดเอาทรัพย์ด้วยหรือข้อหาแบล็กเมล ตามมาตรา337ผู้ใดข่มขืนใจ นะครับ ให้ผู้อื่นยอมให้ทรัพย์สิน นะครับนะครับอันนี้แหละครับก็จำคุกไม่เกิน5ปี นะครับไม่เกิน5ปีนะแล้วก็มาตรา338ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่น เพื่อให้ได้ทรัพย์สินเนี่ยโดยขู่เข็นจะเปิดเผยความลับ นะผู้นั้นกระทำความผิดฐานรีดเอาทรัพย์จำคุก10ปีนะ อันนี้เขาเล่าให้ผมฟังว่าเขาจะแจ้งความผู้หญิงคนนี้ที่ออกรายการดังๆเนี่ย นะครับนะส่วนเป็นใครผมว่าพี่น้องประชาชนเดาได้ไม่ยากมีคนเดียวก็พูดเก่งๆยกไม้ยกมือยกไม้ยกมือ ขายตรงตลาดแบบตรง นะครับ ขายตรงตลาดแบบตรง นะครับลีลาเขาจะไปในแนวนี้ ขายตรงตลาดแบบตรงนะครับเขาเกี่ยวข้องกับไอ้บริษัทขายตรงเนี่ยผมรู้มานานแล้วแล้วเขาก็เป็นกับคล้ายๆเหมือนแบบเป็นพวกชมรมอะไรพวกต่อต้านไอ้แชร์ลูกโซ่ นะครับแล้วเขาก็พยายามจะจัดการในพวกเนี้ย นะแล้วเขาก็เคยทำงานร่วมกับนายสอเสือ นะในสอเสือก็รู้ๆอยู่นะคลิปเสียงว่อนไปหมดอะ เดือนละแสนเดือนละแสนเดือนละแสนนะนายสอเสือเป็นลูกน้องของคนที่ อยู่ในป่าในเขาอะนะเป็นลูกน้องคนในป่าในเขาสองคนเนี่ยเขาเคยอยู่เนี่ยก็เล่นการเมืองละการเมืองด้วยกันมานะสนิทสนมกัน นะสองคนเนี่ยมีประวัติ คนก็ลือกันว่าทำนองว่า นะน่าจะไปเกี่ยวข้องอะไรกับพวกบริษัทแชร์ลูกโซ่เข้าไปตรวจสอบอะไรต่างๆเหล่านี้ พอไปตรวจสอบก็มีผู้เสียหายมาร้องเรียนเอา รวมตัวผู้เสียหายมาพอหลังจากผู้เสียหายเยอะก็ไปติดต่อ ไอ้พวกไอ้บอสพออะไรพวกนี้แล้วก็ไปเจรจากัน นะฮะไปเจรจากันแล้วก็มีการเรียกเงินเรียกทองอะนะ ซึ่ง คุณผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าไม่เคยเรียกเงินเรียกทองนะผมก็ถามทนายบอสพอถ้าไม่เรียกทองก็จะจ่ายทำห่าเลย นะครับนะเจรจาก็เจรจาไปถ้าไม่เรียกเงินเรียกทองก็จะไปจ่ายทำไมทนายพอเขาเล่าให้ผมฟัง ก็เพราะไปเรียกเงินเรียกทองแล้วสุดท้ายก็โดนไปเป็นหลัก10 ล้าน นะครับโดยอ้างว่าเป็นการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทผู้หญิงคนนี้ เท่าที่ติดตามข่าวเนี่ยก็เหมือนกับไปรวบรวมผู้เสียหายมาแทนที่จะพาผู้เสียหายไปแจ้งความ ทำตามกฎหมายไปฟ้องศาลไปอะไรไปแบบที่ทนายก็พูด คุณรวบรวมผู้เสียหายมา 80-90 คนคุณต้องพาไปพบตำรวจนี่ นะไม่ใช่เรียกไอ้ผู้ต้องหาหรือคนที่โกงมาแล้วมาคุยที่บ้านแล้วก็เรียกเงินเข้าไปเอางวดแรกเอาไป600,000ก่อนต่อมาก็อีก10 กว่าล้านอะไรเงี้ยไอ้แบบนี้เขาไม่เรียกว่าการช่วยเหลือหรอกเขาเรียกว่าการตบทรัพย์ไม่ใช่การไกล่เกลี่ย เห็นทนายบอสพอบอกว่ามีคนที่ไปเรียกเงินเรียกทองเนี่ย นะเยอะ เป็นนักร้องเป็นอะไรต่างๆเยอะแยะ และแหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยนะมีทนายความเนี่ยนะ ไปเรียกเงินเรียกทองน่ะแต่ไม่รู้ลักษณะไปเรียกเขาเองหรือเขาเสนอให้นะจริงๆว่าจะไปโยโกฮาม่าอีกครั้งไปเยี่ยมท่านววชิระเมธี นะเห็นแกนั่ง ใส่จีวรนั่งขัดสมาธิอยู่บนหิมะแล้วอยากจะไปนั่งเป็นเพื่อน จะไปขอ ความรู้หน่อย ว่าวิธีการประชาสัมพันธ์ยังไง ทำไมเนี่ยไอ้ดิไอคอนคืนเดียวกลายเป็นเศรษฐีก็อยากจะไปคุยกับหลวงพี่หน่อยผู้หญิงคนนี้ เท่าที่แหล่งข่าวตำรวจมาน่าจะโดนหมายจับข้อหารีดเอาทรัพย์เร็วๆเนี้ยโดนจับผมเชื่อนะไม่รอด ตอนนี้ได้ข่าวว่าเธอก็โทรหาคนนั้นคนนี้ทั่วได้ข่าวว่าเธอมีคนใกล้ตัวเป็นนายตำรวจระดับพันตำรวจเอกและเธอก็ชอบอ้างว่ารู้จักผู้ใหญ่ในสท นะครับนะผมยังไม่เคยอ้างเลยรู้จักใครนะแล้วเรื่องที่ผมไปให้แจ้งความดำเนินคดีววชิระเมธีก็เป็นไปตามพยานหลักฐานส่วนววชิระเมธีจะมีความผิดหรือไม่ก็แล้วแต่ตำรวจไม่ผิดก็จบไปก็ไปกล่าวโทษ มันมีคลิปสองคลิปแล้วมีพยานหลักฐานอื่นมีเส้นเงินมีอะไรต่างก็ตำรวจก็สอบสวนไป ถ้าไม่ผิดก็หลุดไป แต่ถ้าอยากจะฟ้องกลับกูก็เชิญนะกูรออยู่ไปเทศเนี่ยแล้วก็ไปชวนลงทุนเนี่ยแล้วก็บอกว่า วันรุ่งขึ้นเนี่ยแม่งจะกลายเป็นมหาเศรษฐีเนี่ยแล้วใครแม่งไม่ยอมไปลงทุนไม่สัมมนาเนี่ยพวกดักดาน ก็คือพวกโง่นะแล้วก็เป็นกระดานเนี่ยเขาเหยียบเนี่ยมันอย่างนี้เรียกว่าพระหรือแพะ นะส่วนคุณงามความดีของววชิระเมธีเนี่ย กับการกระทำที่ไม่เหมาะสมเนี่ยแม่งคนเรื่อง นะครับแม่งคนละเรื่อง นะต้องแยกแยะนะไม่ใช่ว่าโอ้โหเป็นพระเป็นเจ้าคุณเป็นอะไรต่างๆแล้ว นะ แล้วก็จะทำผิดทำอะไรก็ได้แต่ถ้าคิดว่าพระไม่พอใจอยากจะฟ้องกลับพี่เดนะพี่เดรอนะกูละชอบเหลือเกินนะเป็นคู่กรณีกับพระเนี่ยพิธีกรต่อเต่าเนี่ยเขาบอกพี่เดเปิดให้หน่อยดิ นะช่วยไปแจ้งความหน่อยพิธีกรต่อเต่าเนี่ย10 เทปเทปละ600,000เนี่ย อวยจนไอ้พวกนี้ไอคอนเนี่ยโอ้โห อวยเลยครับ จากคนโนเนมแม่งกลายเป็นคนดังตัดคลิปไปเอาไปใช้ในการประชาสัมพันธ์ให้คนมาเสียเงินเสียทองเนี่ยพี่เดเปิดให้หน่อย ส่งลูกน้องหรือว่าพี่เดไปแจ้งความได้ไหม ต่อเต่าเนี่ยพิธีกรเนี่ย ขนาดบอสณวัฒน์บอกว่าน้ำท่วมปากอยากจะพูด แต่ไม่กล้าพูดเพราะว่าเคยอยู่รายการนั้นมาก่อนแล้วก็เสร็จแล้วก็สนิทสนมกัน นะถามว่าพี่เดกลัวไหมพิธีกรต่อเต่าไม่สนใจแล้วครับเขาชอบพูดนะครับผมเป็นพิธีกร นะผมเป็นนักกฎหมาย นะครับ ผมไม่ใช่นักฆ่าถ้าผมฆ่าผมฆ่าได้ดีกว่า นะรายการบางรายการเป็นนักฆ่านะครับรายการที่เป็นนักฆ่าเนี่ยเขาหมายถึงรายการโหนกระแสหรือเปล่ากูไม่รู้อะแต่กูดูแล้วนักฆ่าแม่งก็มีรายการเดียวเนี่ยรายการโหนกระแสเนี่ยนักฆ่า